การทำสัญญาแลกขากับเสียงในเรื่อง The Little Mermaid มันเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะคะจำได้ไหมมันมีฉากที่แอเรียลกับเออร์ซูล่าเนี่ยเขาทำสัญญากันว่าจะแลกเสียงกับขา และมีเงื่อนไขว่าแอเรียลจะต้องทำให้เจ้าชายเนี่ยมาจุมพิตให้ได้ภายใน 3 วัน ถ้าทำไม่ได้แอเรียลจะต้องสูญเสียทั้งเสียงและวิญญาณให้กับเออร์ซูล่าไปตลอดกาล โอ้โห นี่มันเงื่อนไขเหมือนกู้หนี้นอกระบบ เงื่อนไขที่ดูทำไม่ได้แล้วก็เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมค่ะ เรามาวิเคราะห์กันทีละข้อนะคะ ข้อแรกก็คือการแลกเสียง ซึ่งเสียงเนี่ยมันคือปัจจัยหลักที่ทำให้เจ้าชายเอริกตกหลุมรักกับแอเรียลเลยนะคะ และอย่าลืมว่าสองคนนี้ยังไม่เคยคุยกัน ถ้าไม่มีเสียงเจ้าชายจะจำแอเรียลได้ยังไงคะ ไปถึงข้อ 2 ก็คือ จะต้องทำให้เจ้าชายเนี่ยมาจุมพิตให้ได้ภายใน 3 วัน นี่ก็เป็นเงื่อนไขเหมือนการทวงหนี้โหดรายวันค่ะ ไม่มีเวลาที่จะทำให้เจ้าชายมาตกหลุมรักเลย ซึ่งก็ดูเป็นเงื่อนไขที่ทำไม่ได้นะคะ ส่วนข้อ 3 คือถ้าทำไม่สำเร็จแอเรียลจะต้องสูญเสียทั้งเสียงและวิญญาณไปตลอดกาล ดอกเบี้ยแพงมากค่ะ และถ้าเกิดว่าชาวแอตแลนติสนะคะยึดตามกฎหมายแบบบ้านเรานั่นหมายความว่าสัญญาฉบับนี้ควรจะต้องเป็นโมฆะเพราะแอเรียลนั้นอายุแค่ 16 ปี ยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะ นอกจากว่าเออร์ซูล่าจะร่างสัญญาไปให้กับราชาไททันเซ็นอนุมัติมาซะก่อน ขอบคุณข้อมูลจากโต๊ะ TAGCLOUD และติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างนี้กับทรายได้ที่ SPACEBAR ทุกช่องทาง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ